เพลง ภตภรเล่าช่วงเวลาอ้อยกาญจนาต่อสู้โรคหัวใจก่อนจากไปอย่างสงบ เมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันนี้ครับที่ศาลา 2 วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารมีพิธีรดน้ำศพอ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์อดีตนางเอกคนดังครับที่เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจเมื่อเวลา 16:47 น.ของวันที่ 27 สิงหาคมที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับครอบครัวญาติสนิทและเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเป็นอย่างมาก ผู้สื่อข่าวนะครับได้รายงานบรรยากาศภายในศาลาเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ซึ่งมีสาธิตรอดเกิดกับสามีนักแสดงสาวและเพลง ภตภรศรีบุญเรืองหรือเพลงกวิตารอดเกิดลูกสาวและพัสวัตรอดเกิดลูกชายคอยต้อนรับแขกเหลือที่มาแสดงความอาลัยจากการจากไปของคุณแม่จากนั้นครับสาวเพลง ภตภรหรือเพลงกวิตาลูกสาวได้เปิดใจอาลัยถึงคุณแม่ผู้ล่วงลับพร้อมกับเผยอาการป่วยด้วยโรคหัวใจกล้ามเนื้ออ่อนแรงของคุณแม่ ก่อนมีมะเร็งแทรกซ้อนและได้จากไปอย่างสงบ คุณแม่นั้นป่วยเป็นโรคหัวใจมา10 ปีแล้วแต่ไม่ค่อยมีใครทราบเพราะคุณแม่ใช้ชีวิตปกติมากยังทำงานแต่พอช่วงหลังๆปีกว่าๆเกือบ2 ปี มาตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งแทรกซ้อนเข้ามาอีก คือคุณแม่เป็นโรคหัวใจกล้ามเนื้ออ่อนแรง เป็นโรคที่ไม่หายต้องกินยาเพื่อปรับสภาพร่างกายไม่เหมือนเส้นเลือดหัวใจตีบที่ทำบอลลูนแล้วจบ หัวใจก็จะอ่อนแอมาตลอด ร่างกายพยายามฟื้นฟูตลอดเอาอวัยวะอื่นมาช่วยเป็นพลังเสริมร่างกาย จนวันหนึ่งพลังสำรองมันก็อาจจะหมดไป และบวกกับว่าเรามาเจอโรคแทรกซ้อนอีก ทำให้แทนที่ว่าโรคหัวใจไม่แข็งแรงแล้วปอดอาจจะดีกระดูกอาจจะดีกลายเป็นว่าหัวใจไม่แข็งแรงปอดก็มาเจอโรคกระดูกก็มาปวดค่ะตอนที่เจอมะเร็งเจอที่เยื่อหุ้มปอดกับกระดูกซึ่งเป็นระยะที่ลุกลามแล้วตอนที่คุณแม่เจอก็ทำงานปกติสั่งห้ามเพลงไม่ให้บอกใครเรื่องอาการของโรคมะเร็ง ไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วง แม่จะพูดเสมอว่าไม่อยากใช้ชีวิตเป็นคนป่วย อยากใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกวัน เขาก็ยังมีความสุขคิดว่าเขาจะสู้จะหาย เขาเลยไม่ให้เพลงพูดเรื่องมะเร็งแต่เรื่องโรคหัวใจเพลงก็กำแกมบังคับเขา ขอว่าต้องบอกบางคนนะเพราะต้องฝากพี่ๆที่กองถ่ายให้ดู จะได้ทราบว่าแม่ต้องมีข้อควรระวังอะไรบ้าง ผู้สื่อข่าวนะครับได้ถามว่าเจอมะเร็งตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้าจำไม่ผิดตรวจเจอมะเร็งน่าจะเกือบๆ2 ปีแล้วค่ะตอนนั้นคุณแม่ทำงานกองถ่ายละครปกติแต่คุณแม่โชคดีที่มะเร็งมีการรักษาแบบใหม่ที่ไม่ต้องทำคีโมอย่างเดียวร่างกายคุณแม่รับยาแบบใหม่ที่ฆ่าแต่เซลล์มะเร็งอย่างเดียวได้ มี 50% ของคนที่ป่วยเป็นมะเร็งที่จะรับยาแบบนี้ได้ ราคาจะสูงหน่อย แต่ก็ต่อสู้กันมาตลอดอาการดีมากในระยะเวลาช่วงแรกๆมาทรุดหนักๆก็ช่วงประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมา เริ่มมีเอฟเฟกต์ที่ต้องเปลี่ยนตัวยาคือเบื่ออาหารผอมลงเกือบ10 กิโล แต่ที่ทรุดหนักจริงๆก็คือรอบสุดท้ายที่เข้าโรงพยาบาล เขามีอาการหายใจติดๆขัดๆแล้วโรคหัวใจมันก็จะมาคู่กับน้ำท่วมปอดมันก็อันตราย คุณพ่อเลยพาคุณแม่ไปส่งแผนกฉุกเฉิน จริงๆก่อนหน้านี้คุณแม่ก็เข้าห้องฉุกเฉินมาแล้ว2 ครั้งในระยะเวลาเพียง2 เดือน แต่ก็ดื้อขอออกมาทุกครั้งเพราะคิดว่าไม่เป็นอะไร จริงๆคุณแม่รักษาที่โรงพยาบาลจุฬาแต่ครั้งสุดท้ายฉุกเฉินจริงๆก็เลยไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะไม่ได้ออกมาอีก อาการที่เข้าไปล่าสุดคืออะไร เพลงนั้นครับบอกว่าหนักนะคะจริงๆช่วงหลังๆที่อยู่บ้านก็ค่อนข้างหนักมากอยู่แล้วเพลงเจอคุณแม่ทุกอาทิตย์พาไปหาหมอ ทุกครั้งจะเห็นว่าเขามีอาการเหนื่อยเยอะ เพลงจะให้นั่งรถเข็นไปไหนมาไหนไม่ได้เห็นเขาเดินเที่ยวมาเป็นเดือนแล้วจนวันที่คุณแม่ไปถ่ายรายการของพี่แอนรายการเสือสิงห์กระทิงแซบเป็นวันที่ได้เห็นคุณแม่เดินเองครั้งสุดท้าย น้องเพลงนะครับพูดไปน้ำตาคลอไปเสียงสั่นเครือพร้อมบอกต่อว่าเพลงก็ตกใจว่าเขาทรุดลงเยอะมาก จิตใจอ่ะสู้แต่ร่างกายไม่ไหว เราเริ่มรู้เลยว่าเดือนนี้หนักจริงๆ และวันที่เข้าโรงพยาบาลก็หายใจหอบด้วย คุณแม่ใจสู้มาตลอดใช่ไหม เพลงนะครับบอกว่าใช่คุณแม่ใจสู้มากตั้งแต่10 ปีที่แล้วที่รู้ว่าเป็นโรคหัวใจ ไปเจอคุณหมอมาหลายคนหลายท่านก็บอกว่าอาการหนักขนาดนี้หัวใจทำงาน 100% เหลือแค่ 20-30% คุณไม่รอดแน่ หมอให้ 3-6 เดือนเต็มที่เลย อยากทำอะไรรีบทำนะแต่คุณแม่ก็เสียใจบ้างแต่ก็สู้และอยู่มาได้ถึง10 ปี ถ้าไม่เจอโรคแทรกซ้อนอาจจะยังไหวอยู่ก็ได้ ขอถามย้อนกลับไปเรื่องของโรคหัวใจสามารถรักษาได้ขนาดไหน คือเป็นอาการรักษาด้วยการใช้ยาฟื้นฟูให้หัวใจดีขึ้น ถ้ารักษาที่ต้นเหตุจริงๆก็ต้องถึงขั้นใช้หัวใจเทียมหรือผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจ ซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่มาก มันก็เป็นไปได้ว่ามีความเสี่ยงตอนผ่าตัดด้วย ก็เลยปรึกษากันว่าช้อยนี้มันคงไม่ใช่ตอนหลังจะย้อนกลับมาทำก็ทำช้าไปแล้วเพราะร่างกายอ่อนแอไปเยอะแล้ว ใช้ช่วงเวลาสุดท้ายกับคุณแม่ยังไงบ้าง เพลงก็เฝ้าจริงๆมีเวลาเยี่ยมแต่ขอดูแลคุณแม่ตอนนอนที่ ICU เจ้าหน้าที่ก็ทราบว่าอาการหนักมาก ก็ยังโชคดีที่ช่วงระยะสุดท้ายเพลงได้อยู่กับเขาตลอด ทั้งคุณพ่อน้องก็อยู่ด้วย ก็ได้เห็นว่าเขาอาการหนักแต่เขาก็ยังสู้ มีหลายวันมากเลยที่อยู่โรงพยาบาลเพลงโดนโทรตามกลางดึกต้องมาโรงพยาบาลว่าแม่จะไม่ไหวแล้ว 2-3 ครั้งจนเพลงหลอนโทรศัพท์ไปหมดเลย แต่พอไปถึงแม่ก็ฮึดขึ้นมาแต่ร่างกายเขาก็บอบช้ำและอ่อนแอมาก ก็คงอยากจะฟื้นตัว เราก็รู้สึกว่าเขากำลังฝืนเพื่อเราหรือเปล่า เพลงนะครับสะอื้น คุณแม่ได้สั่งเสียอะไรไว้ไหม ตอนที่พูดได้ปกติไม่ได้มานอนหลับที่โรงพยาบาล เขาสั่งเสียจนเพลงใจเสียไปหลายครั้งเหมือนกัน แต่คงเป็นสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับเรา ว่าแม่เป็นห่วงลูก รักพ่อ ถ้าแม่ไม่อยู่แล้วให้ดูแลกันดีๆ อย่าทิ้งน้อง เพลงว่าแม่อาจจะห่วงน้องชายมากหน่อย เพราะเพลงค่อนข้างดูแลตัวเองได้ทุกอย่างแล้ว มีครอบครัวของตัวเองแล้ว ดูแลตัวเองได้มากกว่าน้อง และน้องก็ยังไม่เป็นฝั่งเป็นฝา ลูกชายคนเล็กเนาะ คุณแม่ก็ห่วงพ่อด้วย เพราะตัวติดกันตลอด อย่างเรื่องงานแม่ก็พูดตลอด เพลงบอกให้แม่บอกทุกคนว่าเป็นอะไร ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ทุกคนพร้อมใจให้กำลังใจเรา เผื่อเราจะได้ไปเจอหนทางการรักษาดีๆ หรือได้เจอคนที่ไม่เจอมานานแล้ว อยากจะเจอก็ได้ แต่คุณแม่ก็ยังไม่อยากบอกใคร ยังอยากทำงาน ไม่อยากเป็นคนป่วย ไม่อยากให้ทุกคนเจอแล้วแม่โทรม และไม่กล้าเรียกแม่ไปทำงาน หรือชวนไปไหน แม่ก็บอกว่าจะดูแลตัวเองให้หายให้ได้ ขอให้ทำทุกอย่างเป็นปกติมากที่สุดดีกว่า ได้เรียนรู้อะไรจากแม่ไปบ้าง คือเพลงก็ได้สิ่งดีๆในตัวเพลงมาจากคุณแม่ แม่เป็นแบบอย่างให้เพลงในทุกๆเรื่อง เพลงเข้มแข็งและผ่านอะไรมาได้ ชีวิตเราไม่ได้ราบรื่นตลอด เราก็อดทนต่อสู้ ก็เพราะเรามีคุณแม่เป็นกำลังใจ เป็นแบบอย่างให้เรา ว่าเขาทำได้ทุกอย่าง เขาเก่ง เขาอดทน แล้วเขาก็อยากให้เราได้ดีที่สุด เท่าที่เขาจะทำได้ เราเห็นในความอึดเก่งของแม่เรา ก็เก็บจากตรงนั้นมาดำเนินชีวิตต่อไป เพลงบอกแม่ในตอนท้ายว่าไม่ต้องห่วงเพลง ทุกอย่างแม่ให้เพลงมาหมดแล้ว อยู่ในตัวเพลงหมดแล้ว ขอให้แม่เชื่อว่าเพลงจะอยู่ต่อไปได้อย่างดีที่สุด ในช่วงวินาทีสุดท้ายที่บอกแม่รับรู้ไหม ก็เป็นช่วง 3-4 วันหลังที่เขาหลับไม่ค่อยได้สติแล้วนะคะ แต่คุณแม่ก็ยืนยันว่าแม่ได้ยินนะ แค่อาจจะไม่ได้ตอบสนอง เราไม่รู้ว่าเขาได้ยินหรือเปล่า แต่ก็พูดตลอด เพราะถ้าไม่พูด ก็นี่ก็จะไม่รู้จะได้พูดตอนไหน เพลงอยากบอกอะไรก็บอกหมดทุกอย่างเลยค่ะ อยากขอบคุณอะไรเขา ขอบคุณที่ได้เกิดมาเป็นลูกเขา ขอบคุณที่เลี้ยงเรามา อดทนเพื่อเรา ก็บอกทุกอย่างเลย สำหรับกำหนดการตอนนี้ก็กำลังรอเช็คกับทางวัดอยู่ค่ะ เพราะคุณพ่อตั้งใจจะเก็บไว้บำเพ็ญกุศล 100 วัน เพราะแม่เคยพูดไว้ว่าอยากให้ทำแบบนี้ แต่ยังติดที่เรื่องเก็บ แล้วกำหนดการอยู่ว่าจะเป็นไปได้ไหม เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อมาครับเวลา 16 นาฬิกาได้มีพิธีรดน้ำศพ มีคนในวงการบันเทิงมาร่วมไว้อาลัย อาทิปั้นจั่นปรมะครับ หลานแท้ๆ ส้มชนาการชัยศรี เกมสันติสันติเวชกุล สุชาวพงษ์วิไล พ่อรองเขามนคดี หมูดีลก ดีปัทมา ตูปริศนา และตุ๊กเดือนเต็มครับเป็นต้น จากนั้นเวลา 18:30 น.ครับพระสงฆ์เดินทางมาถึงศาลา และทำพิธีสวดพระอภิธรรม ผู้สื่อข่าวครับรายงานบรรยากาศในงาน เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจ สำหรับกำหนดสวดพระอภิธรรมเริ่มคืนนี้ครับ 28 สิงหาคม ในเวลา 18:30 น.เป็นคืนแรก ไปจนถึงวันที่ 3 กันยายน ในเวลา 19 นาฬิกา เบื้องต้นครับครอบครัวมีความประสงค์จะเก็บร่างไว้บำเพ็ญกุศล 100 วัน สำหรับกำหนดการฌาปนกิจจะแจ้งให้ทราบในภายหลัง และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์อัปเดตล่าสุดครับของเพลง ภตภรศรีบุญเรือง หรือเพลงกวิตารอดเกิดครับลูกสาวของอ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์ที่ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเอาไว้ครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ